สวัสดีครับพี่น้อง ยามหนาวลมมากกะเรียนเบาตอนน้องพี่น้องบัดนี้ ให้ขึ้นลุก <laughs> เอาเอาขึ้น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  เฮ้ยยามคันมาเรียนมันลมแห้งบัดมาแล้วมันลมบ่มีพี่น้อง ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาเอาเพิ่นว่า <laughs> มืดแล้วพี่น้องมันเอาเอาเพิ่นเพิ่นเพิ่นขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เดี๋ยวพี่น้อง อดเสียอีกก่อนพี่น้องเห็นมันเนาะมันเสียมันของเสียมันของ เอา ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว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 โอ้ยขึ้นแล้วพุ่นน่ะ เห็นได <laughs> มาหน้าขึ้นแล้วมาหน้า ไปแล้วพุ่นน่ะ สูงลิบลิ่ว ก็พอได้เบิ่งได้แง่งน้องมาหน้าได้แง่งพี่น้อง เดี๋ยวสู้ไหมเบิ่ง ว้าสูงเติบแล้วพี่น้องมาเนี่ย อันมาน้องมาหน้าก็มักทะเลพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวว่าไปสู้ไหมเบิ่งนะ สู้ในสำนี สูงริบเลี้ยว อ่าพี่น้องยิบสายตาแล้วบ่เห็นบ่ น้องมาหน้าก็แง้นเบิ่งอยู่พ่อวันนี้แหละพี่น้องอากาศยามแมลงพี่น้องเด้อ เฮ้ยอากาศดีขนาด เฮ้ยนั่นมาแล้วพี่น้องเอาเบิ่งมานี่ ดี มืดขอโทษขออภัย พี่น้องนะจ๊ะเหมือนมาพี่น้องไปแล้วสวรรค์สวรรค์ เฮ้ยละสวรรค์ดิลูก ดี จะเอ เฮ้ย อืม เอาเอาเอา ขึ้นแล้วเมื่อกี้นี่ตอนพ่อยกขึ้นมันเรียนเมียเฮียนเด้ อืม วันนี้มันขึ้นแล้วมันยังมามัน มาเด้มาเด้มาเด้ โอ้ขันขันลมมีมันก็ขึ้นขันลมไม่มีก็ลงแล้วบัดนี้ อ่ะพี่อ่ะพี่ อ่ะพี่น้อง ยังอยู่ครับ ลงแล้วพี่น้องลงแล้วลงแล้วลมไม่มี เสียงมันสั่นนำ <laughs> สวัสดีเนี่ย เอามึงเอาลงแล้วลงแล้วลงใส่คนแล้วเอาเอาย่านมาดิ <laughs> ย่านพี่น้อง <laughs> บ่ที่ลงใส่เพิ่นมันย่านลงแล้วลงแล้วลงมามีเลียนแวว เอ้พี่น้อง ความสุขของเด็กหน่อย จะเอมันลงมาที่โลก มันไม่มีลม มันมืดนะพี่น้อง มันมีลมมากกับโยนขึ้นอีก เอาเอาขึ้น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  ขึ้นอีกแล้วแล้วแล้ว อ่าโยนขึ้นอีกแล้วพี่น้อง เอาลมมีลมมีซ้ำนี่ มันต้องอาศัยลมแห้งค่ะอีหลีมันยังขึ้นมาพี่น้อง